สวัสดีนักเรียนทุกคนครับวันนี้อยู่กับคุณครูอีกแล้วนะครับ วันนี้คุณครูจะมาสอนการอ่านจับใจความสำคัญในรายวิชาภาษาไทยระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลยครับการอ่านจับใจความหมายถึงการอ่านที่สามารถทราบว่าเรื่องนั้นกล่าวถึงอะไร มีสาระสำคัญหรือใจความสำคัญคืออะไรใจความสำคัญหมายถึง ส่วนที่เป็นสาระสำคัญของเรื่องหรือส่วนที่เป็นใจความหลักของเรื่องในหนึ่งย่อหน้าหรือหนึ่งตอนจะมีใจความเพียงใจความเดียวเท่านั้นครับ ใจความสำคัญก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในเรื่องซึ่งแต่ความสำคัญนั้นเป็นทักษะสามารถฝึกฝนได้นะครับ ต่อมาจะเป็นใจความรองซึ่งหมายถึงใจความอื่น ที่นอกเหนือจากใจความสำคัญเป็นใจความที่ช่วยขยายความสำคัญให้ชัดเจนหรือเข้าใจมากขึ้นครับคุณครูก็จะสรุปว่าใจความนั้นมีสองลักษณะคือใจความสำคัญคือใจความหลักส่วนใจความรองนั่นคือส่วนที่ขยายเพื่อให้ใจความหลักๆนั้นชัดเจนมากยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ผลไม้ไทยที่มีรสเปรี้ยวมีหลากหลายไม่ว่าจะเป็นส้มมะม่วงฝรั่งเห็นไหมครับคำว่าเช่นแล้วก็ตามด้วยชื่อผลไม้ต่างๆอันนี้คือใจความรองส่วนใจความหลักคือผลไม้ไทยมีรสเปรี้ยวมีหลายชนิดมีหลายอย่างนะครับ สำหรับหลักการจับใจความสำคัญนะครับ 1. ตั้งจุดหมายในการอ่านชัดเจนการอ่านเราต้องรู้ว่า อ่านเพื่ออะไรบางคนอ่านเพื่อจะอยากรู้เรื่องราวบางคนอ่านเพื่อจะตอบคำถามหรือบางคนอ่านเพื่อความบันเทิงอะไร อันนี้ต้องตั้งคำถามให้ดีๆว่าจะอ่านเพื่ออะไร 2 อ่านเรื่องราวคร่าวๆพอเข้าใจและเก็บความสำคัญแต่ละย่อหน้า 3 อ่านจบตั้งคำถามกับตนเองว่าเรื่องที่อ่านมีใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่และอย่างไร 4 นำสิ่งที่ 4 ที่จับใจความได้มาเรียบเรียงด้วยสำนวนภาษาของตนเอง เพื่อให้เกิดความสละสลวยครับ เรามาดูจุดมุ่งหมายของการอ่านจับใจความกันบ้างดีกว่านะครับการอ่านจับใจความมีจุดมุ่งหมายคือ 1. สามารถบอกรายละเอียดของสิ่งที่เราอ่านไม่ว่าจะเป็นพวกนิทานหนังสือสารคดีหรือหนังสือพิมพ์ได้เราจะต้องบอกรายละเอียดได้แต่เป็นการบอกรายละเอียดที่เขาคร่าวๆเท่านั้นสมมุติว่านักเรียน อ่านจับใจความ มีเรื่องมาให้นักเรียนอ่านตอนสอบประมาณ10บรรทัดแล้ว ทีนี้นักเรียนสามารถอ่านย่อความจับใจความได้ประมาณอาจจะสักประมาณ 3-5 บรรทัดคือสั้นลงกว่าเดิมนั่นเอง นี่ก็คือเราเน้นแต่ใจความสำคัญต่อไปคือเพื่อเป็นการฝึกทักษะในการอ่านตอนนี้เราก็เรียนชั้นมัธยมศึกษาแล้ว อาจมีหนังสือมาให้นักเรียนอ่านเป็นเล่มหนาๆเพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องสามารถสรุปใจความสำคัญจากหนังสือเล่มหนาๆสรุปข้อมูลต่างๆได้แล้วพอเรากลับมาอ่านทีหลัง เราไม่จำเป็นต้องอ่านใหม่ ด้วยการอ่านหนังสือทั้งเล่มเราสามารถนำใจความสำคัญสมมุติว่า เรามีการจดโน้ตไว้แล้ว ก็สามารถอ่านโน้ตได้เลยเป็นการประหยัดเวลาแล้ว ก็เนื้อหาก็ยังครบถ้วนสมบูรณ์เหมือนเดิม ต่อไปคือสามารถสรุปใจความสำคัญจากเรื่องที่อ่านได้อย่างเช่น เวลานักเรียนทำข้อสอบวิชาภาษาไทย หรือวิชาอื่นๆ โจทย์อาจจะมีแบบว่าโจทย์มา3บรรทัด4บรรทัดบรรทัดก็แล้วแต่สิ่งที่นักเรียนจำเป็นต้องทำคือรู้ว่าโจทย์ต้องการอะไรคำตอบแบบไหนแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นการอ่านจับใจความสำคัญ ช่วยได้นะคะต่อไปค่ะคือเขาบอกว่าสามารถคาดการณ์หาความจริง และแสดงข้อคิดเห็นได้คือหลังจากอ่านแล้ว สามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้ ต่อไปเรามาดูวิธีการอ่านจับใจความสำคัญ วิธีการอ่านจับใจความสำคัญมีหลายรูปแบบอันดับแรกระหว่างที่นักเรียนอาจถูกบอกว่า ให้อ่านอย่างคร่าวๆถูกไหม ทีละย่อหน้าใช่ไหม แล้วเวลาอ่านให้นักเรียนนะครับ แล้วแต่คนบางคนถนัดอาจจะใช้การขีดเส้นใต้ ด้วยดินสอ ด้วยปากกาสีหรือว่ามีการขีดด้วยไฮไลท์เพื่อเป็นการเน้นข้อความที่เป็นใจความสำคัญเวลาที่เรานำไปเขียนสมมุติว่าอ่านลงไปจนจบและทั้งหมด ทั้งเนื้อเรื่องเลยเวลาที่เราต้องการเอาข้อความนำข้อความเหล่านั้น ไปเขียนเราจะได้แยกออกสามารถนำไปเขียนได้เร็วขึ้น ง่ายขึ้นถ้านักเรียนรู้จักขีดเส้นใต้ หรือมีการเน้นข้อความนั้นไว้จะทำให้หายง่ายขึ้นแล้ว ก็ประหยัดเวลาในการนำไปเขียนด้วยภาษาของตัวเองด้วย ทีนี้เรามาดูกันว่าสิ่งที่นักเรียนจำเป็นและครูแนะนำเลยนักเรียน ควรมีการบันทึกย่อถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบการขีดเส้นใต้ หรือการเน้นข้อความในปากกาสีนะนักเรียนนะครับ สามารถบันทึกโดยใช้สำนวนภาษาของตัวเอง อาจจะเขียนไว้ในกระดาษโน้ตเล็กๆครับ หรือกระดาษเปล่าอาจจะเขียนไว้ว่าข้อความนี้บรรทัดนี้หรือย่อหน้านี้ใครทำอะไร ที่ไหนเขียนลงไป แล้วครูมีสิ่งที่อยากเตือนนักเรียนอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดว่านักเรียนขีดมาแล้ว หรือมีการเขียนโน้ตย่อไว้นะครับ แต่นักเรียนเอาสิ่งที่นักเรียนเขียนโน้ตแล้วนะ มาเรียงต่อกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้ไม่ถูกต้องนะคะย้ำเลย5 มทำไม่ถูกต้อง เพราะว่าหลักถ้านักเรียนเอาแต่ส่วนที่นักเรียนเนี่ยขีดปากกาขีดเส้นใต้เอาไว้แล้วนะครับ มาเรียงต่อกันไปมันจะทำให้ข้อความไม่สมบูรณ์คำว่าไม่สมบูรณ์ คืออาจตกหล่นได้นะครับ อาจตกหล่นแล้ว ก็ยังสามารถทำให้ผู้อ่านเนี่ยตีความผิดพลาดได้นั่นเองครับตำแหน่งของใจความสำคัญสามารถเกิดได้5รูปแบบนะครับ 1 คือใจความสัมพันธ์อยู่ต้นย่อหน้า 2 อยู่ตอนกลางย่อหน้า 3 อยู่ส่วนท้ายของยอดหน้า 4 ประโยค ใจความสำคัญอยู่ตอนต้นและตอนท้ายของย่อหน้า หรือที่นักเรียนจะพบบ่อยที่สุด เลยก็คือส่วนที่ข้อที่ 5 ครับ ต้องสรุปขึ้นด้วยตัวเอง ซึ่งไม่ได้ปรากฏอยู่ในส่วนใดส่วนหนึ่ง ต้องสรุปด้วยตนเองนะครับ ซึ่งในส่วนของข้อที่ 5 นี้เป็นสิ่งที่นักเรียนบางคนอาจจะยังงงๆว่าจะสรุปยังไงนะครับซึ่งเป็นทักษะในการจะฝึกฝนนะครับ เพื่อให้เกิดความชำนาญ ต่อมานะครับครูจะมาสอนวิธีการจับใจความสำคัญครับหนึ่งนะครับคือการตั้งคำถามว่าใครก็คือมีตัวของตัวละครอะไรบ้างใครบ้างทำอะไร คือเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ที่ไหนคือเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหนเมื่อไรเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อไหร่ อย่างไรคือเหตุการณ์นั้นเป็นอย่างไรนั่นเองครับ ครูยกตัวอย่างการใจความสำคัญนะครับ อันนี้เป็นบทข้อความมาที่คุณยกมาชาวสวนมีลูกมากคนหนึ่ง ชาวสวนมีลูกมากคนหนึ่ง เมื่อเจ็บใกล้จะตายใครจะสอนลูก ให้รู้จักบำรุงสวนครั้นจะสอนตรงๆก็เกรงว่าลูกจะไม่ทำจึงคิดสอนในทางอ้อมบอกกับลูกว่าสมบัติของพ่อฝังไว้ในสวนให้เจ้าไปขุดเอาเองเถิดแล้ว ชาวสวนก็ตายไปพวกลูกๆอยากได้สมบัติของพ่อ จึงพากันไปขุดหาดูจนทั่วสวนก็ไม่พบพอสิ้นปีนั้นต้นไม้ในสวนเมื่อได้รับการพรวนดินก็งอกงามออกผลดก ลูกของชาวสวนได้เก็บเอาไปขายได้เงินมากกว่าปีก่อนๆ ต่อมาก็มาดูครับ ต่อมามาดูครับใครชาวสวนทำอะไรสั่งสอนลูกให้ไปขุดหาสมบัติในสวนที่ไหน ในสวนเมื่อไหร่พ่อตายลูกๆจึงไปขุดสมบัติอย่างไรคือลูกๆไม่พบแต่สิ้นปีลูกๆได้รับผลตอบแทนจากสวนเพราะว่าการที่ลูกไปขุดไปถางพื้นที่ในสวนทำให้ดินนั้นเกิดการพรวนดินทำให้ต้นพืชต้นไม้ในสวนนั้นเจริญงอมแล้วออกผลดกนั้นเองครับ ต่อมานะครับมาสรุปใจความสำคัญเราก็เอาเนื้อความที่เราสรุปมาที่เป็นประเด็นประเด็นมาสรุปเป็นความเรียงเป็นภาษาของเราเองนะครับจะได้ว่าชาวนาสั่งสอนให้ลูกๆไปขุดสมบัติแต่ก็ไม่พบแต่สิ้นปีได้รับผลตอบแทนจากสวนนั่นเองครับ ต่อมานะครับการอ่านจับใจความนี้เป็นข้อความที่ครูหามาให้นะครับหลังฤดูเก็บเกี่ยวเกษตรกรมักปลูกพืชอายุสั้นและทนแล้งพืชที่เหมาะสมได้แก่พืชตระกูลถั่วแต่ถ้าปลูกด้วยวิธีการหว่านจะพบปัญหามีวัชพืชขึ้นแข่งกับต้นถั่วจึงยากแก่การจำกัดวัชพืชทำให้มีผลผลิตต่ำ เรามาดูการจับใจความนะครับโดยการแยกที่ละประเด็น ใครก็คือเกษตรกรทำอะไรก็ปลูกพืชตระกูลถั่วที่ไหนหลังฤดูเก็บเกี่ยวอย่างไรใช้วิธีหว่าน ผลอย่างไรวัชพืชขึ้นแข่งได้ผลผลิตต่ำ เราก็นำมาสรุปใจความสำคัญได้ดังนี้ครับเกษตรกรปลูกพืชตระกูลถั่วหลังจากเก็บเกี่ยวถ้าใช้วิธีหว่านทำให้วัชพืชขึ้นแข่งและได้ผลผลิตต่ำอันนี้ก็คือใจความสำคัญของเนื้อความนี้ครับเราจะเห็นได้ว่ามีความกระชับและเข้าใจง่ายกว่าเดิมนะครับและนี้ก็คือวิธีการจับใจความสำคัญนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาสรุปการอ่านจับใจความแบบง่ายๆกัน วันนี้เราเรียนไปตั้งแต่ความหมายของการอ่านการอ่านจับใจความ วิธีการอ่านจุดมุ่งหมายของตำแหน่งของใจความสำคัญรวมไปถึงตัวอย่างต่างๆได้ที่เราเรียนไปลัวทีนี้เรามาสรุปการอ่านจับใจความง่ายๆกันบ้างอันดับแรกนะครับ อ่านทีละย่อหน้าห้ามลืมนะอันนี้สำคัญเลยอ่านทีละย่อหน้าและอ่านคร่าวๆนะครับ วิเคราะห์ว่าส่วนใดคือใจความหลักใจความรอง ส่วนใดคือพลความคือใจความรองนั้นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นขีดทิ้งใจความรองนะครับ และขีดเน้นข้อความที่เป็นใจความหลักข้อเขียนเสร็จแล้ว ให้จดบันทึกว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่ อาจมีด้วยก็ได้และสุดท้ายนะครับ คือเรียบเรียงด้วยภาษาตนเองง่ายๆ แค่นี้เลยครับ การอ่านจับใจความ วันนี้นะครับครูของงอฝากเด็กๆ กลับไปทบทวนบทเรียนที่เราเรียนวันนี้นะครับ การอ่านจับใจความเนี่ยไม่ได้ยาก เลยเห็นไหม แต่ต้องอาศัยไหวพริบต้องอาศัยการอ่านบ่อยๆนะครับ ถึงจะทำได้เนอกครั้งนี้นะคะครูขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ